สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องZITTIRAKนะครับ วันนี้อาตี๋รีแอคชั่นนะครับ เรามา reaction เพลงใหม่จาก BNK โฟร์ตี้เอท นะครับ Sayonara Crawl นั่นเองครับ ความพิเศษของเพลงนี้นะครับ มันก็คือการมีเซนบัตสึเนี่ยมากถึง สามสิบสอง คนนั่นเองนะครับ รวมทั้ง ซี จี เอ็ม รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง และก็รุ่น สาม ก็มีธีมเป็น Summer Summer นะครับ แล้วก็เราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆในมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Sayonara Crawl ของ BNK โฟร์ตี้เอท จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย ซิงเกิล สิบเอ็ด Sayonara Crawl ต้องบอกว่าหลังจากนี้เราจะมาเสพความน่ารักล้วนๆนะครับ บางทีโอ้เซนบัตสึเยอะขนาดนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าโอชิของผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ เซนบัตสึทั้งสี่คนนะครับ มิวสิก ฟอนต์ไปย่าแล้วก็พอแชมพู อู้
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา さよなら黒โอรุมอบใจไปให้เธอเพียงใดแต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากสายยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนแกล้งเราทำไม
ชุดเต็มสวยมากนะ เฮ้ยสิตา นี่นี่แก๊งปลาเผาเนี่ย
กลมๆส้มๆไงก็ทุนที่ลอยตรงนั้นเห็นกันอยู่ ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะพาไปได้ไหม
เปิดเนื้อหน่อย โมบาย
สุดขอบที่กันเขตแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ไง
เฮ้ยโฮป
ก็เพราะว่าฉันคงไม่อาจว่ายไปไกลเท่าเธอรอ
น้องวีโตเป็นสาวแล้วอะเพลงเนี้ย
ใช้แค่ผ้าเช็ดตัวมาห่อกาย
พี่เชอร์ โอ้
ในใจยังแอบสั่นไหวขอเธออยู่ตรงนี้ไม่มีใครได้ไหมภายใต้แสงอาทิตย์ที่มีแค่เพียงเราสอง
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ นี่มันห้าสาวควินนี่นี่นาจากชลาลายนะฮะ
ภายใต้แสงอาทิตย์ที่มีแค่เพียงเราสอง จะในคือรอโอรู้มันจะปวดเหลือเกินถ้ามีน้ำตาจะใกล้จะไกลขอเป็น เธออยากจะเจอมีแต่เธอทุกเวลา เสียจืในคือรอโอรู้มันแอบเก็บไว้ซ่อนอยู่ข้างใน จะรู้ไหมว่าฉันคอยเฝ้ามองอยู่
ซีนนี้สวยมากนะซีนสระว่ายน้ำเนี่ย
แต่รู้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้นเกิดอาการเต้นแรงในใจ
เอาแล้ว นี่อีกชุดหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นแค่เพียงสาที่ไว้เล่นน้ำของเด็กๆมันคือทะเลที่ลึกกว้างเกินจะลงไป
แกงปลาเผา
ความเป็นผู้ใหญ่อิสระนี่มันไปไกลมากมายก็เพราะว่าฉันคงไม่อาจก้าวเข้าไปถึงใจเธอ เธอยังเป็นเหมือนเดิมในวันนั้น เธอยังคงไขว่และคว้าที่คอยแข่งกับใครๆตลอดเวลาจุดหมายที่เธอว่ายไปบอกได้หรือเปล่าเธอ さよならクロโอรุท้องทะเลสีครามระยับตา แต่เผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา さよならクロโอรุมอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลย
โอ้น่ารัก
หากสายยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนแกล้งเราทำไม
มีความน่ารักเต็มไปหมดเลยอะ แต่ว่าเราชอบซีนสระว่ายน้ำนี้กับชุดเต็มมากๆน่ารักดี
思い出黒おるならที่พ้นผ่านต้องมีสักวันก็เหมือนร่องรอยบนตัวเราแดดที่เผาคงไม่นานก็จางไป 思い出黒โอรู้ไหมว่าจะรักสักเท่าไร จะรู้ไหมว่าหัวใจที่รออยู่ต้องการออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงต้องการเพียงแค่เธอมีใจ ไม่รู้เธอเข้าใจบ้างไหม ก็รักเธอมากเกินใครๆได้ยินลมหายใจบ้างไหม
และนี่ก็คือเพลง Sayonara Crawl นั่นเองครับจาก BNK โฟร์ตี้เอท ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีความน่ารักเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันเหมาะกับช่วงซัมเมอร์อะไรแบบนี้มากๆนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วยกันนะครับกับ Sayonara Crawl นะสำหรับผมมาชอบ จะให้บอกเป็นคนๆก็ไม่ได้ เพราะเพลงนี้มันเยอะเหลือเกินนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้เต้ยด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามช่องZITTIRAK ด้วยนะครับ วันนี้เต้ยไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ